ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับไฮโซเก๊ที่เรียกว่าลวงโลกจนกลายเป็นมหากาพย์เลยนะฮะเราติดตามกันมาต่อเนื่องหลายวันล่าสุดเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนครับได้นำหมายเรียกพร้อมกับเข้าจับกุมถึงเตียงที่โรงพยาบาลเลยนะครับ นี่ฮะคือภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป พนักงานสอบสวนครับนำหมายเรียกไปส่งให้กับนายฮอตที่โรงพยาบาลที่กำลังพักรักษาตัวอยู่เพื่อมาให้ปากคำในความผิดฐานโดย ทุจริตนะครับหรือว่าโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นๆนะครับโดยนัดหมายให้มาพบกับพนักงานสอบสวนบกสอทหนึ่งนะครับในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ภายหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับได้มอบหมายให้กับนายวิญญัติชาติมนตรีเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมเพื่อดำเนินคดีกับนายฮอตหรือนายธัญเทพคนนี้หลังจากที่มีการใช้ลายปลอมนะฮะแล้วก็ปลอมชื่อให้เข้าใจว่าเป็นลายของนายกแพทองธารนะฮะใช้ชื่อว่าอิงนะฮะในลายชื่ออิงเพื่อสนทนาระหว่างผู้กล่าวหากับนายฮอตนะฮะ ขณะเดียวกันครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมครับก็ได้ดำเนินการกล่าวโทษกับนายฮอตเช่นกันนะครับหลังจากที่มีพฤติกรรมทำบัญชีลายปลอมขึ้นมาแล้วก็เป็นชื่อของพลตำรวจโทไตรรงค์ พี ซี ที หนึ่ง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเนี่ยครับแล้วก็พูดคุยกันผ่านไลน์ตัวนายฮอตคุยกับไลน์ปลอมที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ลวงโลกหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับทางด้านของคุณกันจอมพลังก็ได้มีการอัปเดตผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับเป็นภาพของไฮโซเกหรือนายฮอต ขณะที่ตำรวจนำตัวออกจากโรงพยาบาลพร้อมกับระบุว่าไฮโซมิจจี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วโดยมีเจ้าหน้าที่ประกบซ้ายขวาพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ใส่เครื่องแบบขับรถให้แต่ไม่ได้พาไปจีบสาวแต่พาไปดำเนินคดี ก็มีการดำเนินคดีเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่นำตัวไป ปรากฏว่าเอาตัวในฮอตไปที่ศาลตลิ่งชันในท้ายที่สุดปรากฏไม่มีใครมาประกันตัวนะฮะไม่มีญาติไม่มีใครมาประกันตัวในฮอตไฮโซเก๊คนนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวไปที่เรือนจำพิเศษธนบุรีต่อไป ทีนี้ในรายการโหนกระแสเมื่อวานครับคุณหมอซึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายฮอต เล่าบอกว่าเธอเนี่ยเกือบแต่งงานกับนายฮอตทั้งหมดสามรอบแล้วนะครับโดยสองรอบเนี่ยฝั่งญาติๆเป็นโควิด ก็เลยต้องมีการยกเลิกงานแต่งกันไปส่วนครั้งที่สามเนี่ยตัวในฮอตอ้างว่าเกิดอุบัติเหตุจนทำให้แพลนวิวาห์เนี่ยล่มคุณหมอยังตกเป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนหลอกด้วยนะครับเพราะว่าถูกหลอกไปกว่าสิบล้านบาทตอนนี้กำลังพยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับนายฮอตต่อไปส่วนที่อ้างว่าทำพินัยกรรมให้กับคุณหมอ มีบัญชีเงินฝากร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับ คุณหมอบอกว่ายังไม่เคยเห็นพินัยกรรมเลยแม้แต่ฉบับเดียวครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ให้ทนายส่วนตัวนำบุ๊กแบงค์สมุดบัญชีของนายฮอตไปทำการตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็พบว่าเงินในบัญชีของนายฮอตทั้งสี่เล่ม ไม่มีจริงครับ คำว่าไม่มีจริงนี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าขนาดสมุดบัญชี ยังปลอมขึ้นมาอยู่เลยฮะ ปลอมยันสมุดบัญชีคุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันครับทีมงานของกันจอมพลังนะครับก็ได้พาคุณคณะนักแสดงสาวพร้อมด้วยปามี่เจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่ก็เคยถูกนายฮอตเนี่ยหลอกลวงพร้อมกับหลักฐานเป็นแชทข้อความสนทนาในลักษณะหมิ่นเมวัตถุพยานจำพวกทองคำแหวนเพชรเครื่องประดับอื่นๆที่เป็นของปลอมก็นำทั้งหมดเนี่ยครับพยานหลักฐานต่างๆเอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบเพื่อนำพยานหลักฐานไปใช้ในการประกอบการพิจารณาในคดีที่เคยเข้าแจ้งความดำเนินคดีในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงเอาไว้เพิ่มเติมครับ